ครับนู่นครับสมัยบ้านกลางนะครับ คุณพ่อพาไปดูมวยครับตอนนี้เป็นนักมวยดังมาแล้วนะครับตัวใหญ่ตัวยักษ์ครับจากภูเก็ตไฟท์คลับฟิลิเปซูซ่า กรรมการยาศาสตร์นะครับคนเรียนบนเวที มาเป็นมวยซ้ายทั้งคู่ครับ
ฝีมือแน่นอนครับอยู่กับชัยชาญเพชรปตอครับ
ชัยชาญเพชรปตอหรือว่าน้องพีพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ หรือว่าสิทธิ์แก้วประพลครับ ชุดเดียวกันคนเดียวกันครับ พยัคฆ์คำพันธ์ก็ลูกศิษย์ป๋าพยับแหละครับครูเพลงชื่อดังครับให้การสนับสนุน
ปรีเดินเข้าหาเลยนะครับฟิลิเป้ซูซ่าครับ
เป็นนักมวยที่แปลกครับแฟนๆครับไม่มีซิกแพคนะครับทางด้านของชัยชาญ คุณจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับ แต่ว่าสายพริ้วนะครับครบเครื่องทีเดียว โอ้วันนี้เจอคู่ต่อสู้ ไม่อย่างกับตอหม้อแถวถนนเกษตรนวมินทร์หน้า อาร์ เอส นี่แหละครับ หนาแล้วก็ใหญ่จริงๆครับโอ้โห
ก็คอยฉกไปเรื่อยนะครับ ชัยชาญ อาวุธอาจจะไม่ได้ประเภทโป้งเดียวจอดนะครับ ต่อยเพื่อเอาความแม่นยำครับแล้วก็ต่อยสะสมไปเรื่อยๆ สับต้นขาไปครับโอ้โหจะเตะเปลี่ยนเป็นต่อยครับลูกนี้
นี่ครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับมีเทคนิคเทคนิคครับลูกแก้ลูกกันครับ ปัญหาว่าทางด้านชัยชาญหรือว่าน้องพีนั้น จะเตะฟิลิเป้ซูซ่าสะเทือนหรือเปล่าครับตรงนี้แหละครับ ทีต่อทีนี่น่าเป็นห่วงครับ ฟิลิเป้ซูซ่านี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของนักมวยชาวต่างชาตินะครับ โอ้ยโดนตบขวาสวยครับเอาแล้วครับ
แม่ไม่กลัวครับยืนนิ่งๆครับรอให้ฟิลิเป้ซูซ่านี่ออกอาวุธมาแล้วค่อยสวนนะครับ
นะครับนี่ครับสับขวาไปก่อนครับ บริเวณขาขวาของฟิลิเป้ซูซ่า เตะเพื่อให้เคลื่อนตัวยากครับ เตะให้เคล็ดเตะให้ยอกนะครับ แม่เสียงของน่าจะเป็นเสียง เอฟ สิบหก ราชานนท์ครับ เป็นสตาฟโค้ชของเพชรปตอนะครับ ยอดมวยคนหนึ่งครับโอ้ยสับต้นขา
เดินลุยเลยครับเปิดเกมเดินลุยชิงเดินก่อนเลยครับ แข้งซ้ายออกมา โอ้โหเจอหมัดซ้ายครับน้ำกระจายเลยครับฟิลิเป้ซูซ่า
จะแก้ด้วยการเตะขวาหน้าครับฟิลิเป้ซูซ่าแต่ว่าแม่ ดูครับชายชาญหรือว่าน้องพีนี่พลิ้วอยู่แล้วนะครับ บังโต้สวนแล้วมุดออกมาตบขวาวางซ้ายอ้าวครับ มันสมองล้วนๆครับชายชาญเพชรปตอ หรือว่าสิทธิ์ป๋าพยับคำพันธ์นะครับชุดเดียวกันครับ ลงขา จิ้มซ้ายอ้าวครับบังยืดนี่ครับ โอ้โหทิ้งซ้ายไม่โดนครับฟิลิเป้ซูซ่า
เข้ามาใกล้นี่รวบไว้ทันทีเลยครับถือว่าเป็นการป้องกันตัวไปด้วย
นี่ครับด้วยประสบการณ์ครับ ยังไม่เจอจังจังหนับหนับนะครับทางด้านของชัยชาญ โอ้ไวมากครับ ไอ้หมูบินของพี่มา โอ้โหด้านล่างทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับนี่บอกให้ลุยให้ไฟท์เลยครับ ดูการป้องกันตัวครับล็อกไว้ล็อกไว้ แม่พยายามกากบาทดันหน้าครับ
โอ้โหสายมาสายคืนครับ
อืมนี่ครับ
คนละทีคนละคำครับ วัดกันที่ความแข็งแกร่ง แข่งซ้ายไปครับโอ้โหรับแล้วก็คืน
โอ้โหแม่ เอฟ ซี บอกว่าขาหักแล้วขาหักแล้วเป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับไม่มีอะไรครับวงการมวยก็เชียร์กันอย่างนี้นะครับ เหมือนจะบอกให้น้องสู้ให้น้องเน้นแหละครับประมาณนั้นครับ
โอ้โหบิดบิดไม่ไปครับใหญ่จริงๆ
นี่ครับอย่าไปหักอย่าไปเทครับ เปลืองพลังงานแล้วก็เป็นแค่เพียงตัวช่วยครับไม่มีทรงไม่มีเหลี่ยมก็เอ้าต้องระวังครับดันหน้าตั้งศอกเข้าไป โอ้โหสุดมันจริงๆครับแต่ละคู่แต่ละคู่เด็ดมวยเดี๋ยวโอ้ยวิ่งเข้าไปเจอตีนซ้าย แม่เอียงเหมือนกันครับยักษ์ใหญ่จากบราซิล
แม่ยังไงครับยิ่งต่อยยิ่งไปเข้าทางของ ชัยชาญเลยครับ
เอาครับทำดีแล้วทำให้ตลอดนะครับ ยืนให้ได้ครับสามยกเก้านาที นี่ครับ สังคมไทยก็บอกคนดีอย่าท้อครับบนเวทีก็เหมือนกันครับทำดีแล้วทำไปทำดีแล้วทำไปทำดีแล้วทำไป แหมคลึงเอาไว้มันต้องต่อยอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งถอยเยอะครับใช่ชาญนะโต้ได้โต้ไป ฟิลิเป้ซูซ่าเนี่ยเตะยังไงก็ไม่ยุบแน่ครับดูทรงแล้วดูหุ่นแล้ว แม่เลิกจากการชกมวยก็ไปเป็นนักเพาะกายสบายเลยครับแบบนี้ครับ
โอ้โหดูเหมือนว่ามั่นใจเลยครับชัยชาญ โดนลูกป้ายหน้าตีครับฟิลิเป้ซูซ่า ชิงออกก่อนเลยครับแข้งซ้ายของชัยชาญครับ
แม่เสียง เอฟ สิบหก สตาฟเทรนเนอร์ฟังแล้วมีความสุขมากครับโอ้โหยโอ้โหยดีมากดีมากอย่างนี้ครับ อ่านี่ครับ
อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆครับ
นี่ครับโชว์ได้โชว์โชว์ได้โชว์แต่อย่าพลาดนะครับมาเหมือน ทางด้านเมื่อสักครู่หรือเปล่าครับ โอ้โหโป้งเดียวไปเลยครับ ดูความเจ้าเล่ห์ของชัยชาญครับหรือว่าน้องพี
โอ้ถ้ามาในรูปทรงนี้นี่ถือว่าฟิลิเป้ซูซ่ามาเข้าทางของชัยชาญเลยครับ
เด็กคนนี้ถ้าออกนำแล้วตามแกยากครับดูครับ ลูกฉลาดลูกมันสมองเริ่มมาครับ เอาครับต้องต้องต่อยแล้วครับถ้าตามสถานการณ์ตามภาพแบบนี้ฟิลิเป้ซูซูซ่า นี่ครับไปมัวไปง้างไปจะวางแข้งนี่เห็นหมดแล้วครับ มีตารอบตัวไปแล้วครับชัยชาญ เป็นสับปะรดไปแล้ว
รอสวนแบบนี้เลยครับชิงจังห้วะครับ
โอ ย แม่มวยไทยนี่ว่าอย่าคิดว่าไม่เจ็บนะครับโดนแบบนี้ หน้าแข้งยัดเข้าไปอัดเข้าไปนี่ชาไปครึ่งซี่ครับ ไม่ได้อัมพฤกษ์อัมพาตครับโดนแข้งเข้าไปครับมันเจ็บมันชาครับ
ช่วงท้ายปลายยกสามครับ สังเกตเลยครับมวยต่างชาติครับในยกสุดท้ายนี้เขาจะไม่มีมาเต้นเลยครับ คนละมุมสองมุมครับยังกระหายในชัยชนะตลอด
โอ้วันนี้ได้ดูดีได้ดูศาสตร์ได้ดูศิลป์ได้ดู ความเป็นนักสู้หลายๆอย่างเลยนะครับทางมวยเด็ดเด็ดมวยเดือดนะครับ
โอ้โหยังสู้ครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับมุมนี้มุมอาถรรพ์นะครับ เมื่อสักครู่เจอศอกไปหลับยาวครับกล้าศึก นี่ครับ เอฟ สิบหก บอกไม่เล่นไม่เล่นไหมครับอย่าประมาทอะไรประมาณนั้นแหละครับ
สวนซ้ายครับ
เฉยชาไม่ได้ครับพลาดทีเดียวนี้ไปเลยนะครับ
และเป็นชัยชาญเพชรปตอครับอาศัยจังหวะฝีมือที่เหนือกว่าครับ เอาชนะคะแนนฟิลิเป้ซูซ่าจากบราซิลไปได้